วัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ AFC Champions League PES 2017 นะครับ AFC Champions League 2016 นะครับ เล่นเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดใน episode ที่ 8 นะครับ วันนี้ครับ ไปเยือนนะครับซูวอนบลูวิงครับ หลังจากที่นัดแรกเสียเวโกไปครับ1-1นะฮะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็จัดตัวเรียบร้อยแล้วไปลุยกันเลยนะครับ ไปเยือนซูวอนบลูวิง นะครับ เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ซูวอนบลูวิงสเตเดียมนะฮะ ขออภัยนะไม่แน่ใจว่าของจริงสนามชื่ออะไรครับ สนามซูวอนบลูวิง วันนี้ครับซูวอนครับมาใน เสื้อสีน้ำเงินล้วนนะฮะ บุรีรัมย์มาในชุดสีขาวล้วน เอาละครับซูวอนจะบุกจาก ซ้ายไปขวาของหน้าจอโทรทัศน์ส่วนบุรีรัมย์จะบุกจากขวาไปซ้ายมาวันนี้ต้อง rotation นักเตะหน่อยครับ ไม่มีชื่อของนฤบดินทร์และธีรทรนะครับ ไม่ฟิต กรวิทย์นาวิเศษ วันนี้เป็นอานนท์ครับวิงแบ็กซ้าย สุเชายืน คู่กลางกับโกซุนกิเหมือนเดิมนะครับ หลังสามมีณัฐพลมาลาพันธ์นะครับอังเดรสตุนเยส และกรวิทย์นาวิเศษนะฮะ แนวลุกมีตัวลุกอังเดโมลิตนะครับอานนท์อมรเลิศศักดิ์และสุรีสุขะนะเป็นวิงแบ็กขวา คู่หน้าเป็นไคโอกับเดียโก้เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดจบลงด้วย 0-0 แบบนี้บุรีรัมย์นะครับจะตกรอบนะฮะ เอาละครับศิวลักษ์เปิดขึ้นหน้าไป เดียโก้หม่งชงได้ต่อโมลิต ลีแลยอง อานนท์เจอกับ ควางจูฮี เปิดติดนะครับ อานนท์เปิดติดควางจูฮี เอาเล่นต่อเลยครับ ไม่ปล่อยเอาลูกทุ่มนะครับ เราต้องพยายามเอา ลูกหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสกอร์จบลงแบบนี้จะตกรอบนะครับ ฟาวล์แต่ผู้ตัดสินให้ได้เปรียบไปติดณัฐพลมาลาพันธ์สุชาว โมลิตนะครับณัฐพล ขอแพ้เป็นสุชาวนุชนุ่มครับ กลับมาอานนท์ เอาตรงนี้เดียโก้ต่อไปอานนท์ อ้าวล็อกหนีมา โมลิต เดียโก้มีพื้นที่ยิงโอ้โห ติดนะฮะ จะติดเอาครับเอียงแล แล้วไปติดนะ เลียงแล น่าจะคนละอียองแลเชียงรายนะครับ เฮ้ยหรือไม่แน่ใจนะ เพราะว่านี่มันเป็น ACL ปี 2016 นะครับ อาจจะอียองแลเดียวกันก็ได้นะ หมายเลข 4 ครับดวงซันโตสจูเนียร์ ดิโอโก้ จะให้ใครโอไปติดซันโตสจูเนียร์ เปิดไปอ้าวแล้วบอลแรงไป บุรีรัมย์ได้ทุ่มครับ เลอสุรีทุ่มเข้าในมา ซุนกิ รัตพลมาลาพันธ์ สุรี ไคโอ อันเดโมลิต ฮุนฮุนชัง โดนลุม รับไคโอ ไคโอให้กับดิโอโก้แตะแล้วไปไม่ได้
It's good distance on it.
อิมินิ เคียนยึม เอียนฮึม
Good ball through.
โควันชา
Shuffle a few feathers.
ควันจูฮี ซันโตส
Tries the through ball.
มาแล้ว หลุดมาติดณัฐพลกรวิทย์นาวิเศษเคลียร์มา เอ้า เคลียร์ไม่ดีแล้วมาเข้าทางแถว2ครับ โอ้โห เขายิงเข้าไปเลยครับ เป็นซันโตสจูเนียร์นะฮะ ว้าว โอ้โห ตอนนี้นะ ต้องการประตู 1 ประตูนะครับ ตอนแรก 1 ประตูเพื่อชนะ ตอนนี้ 1 ประตูเพื่อต่อเวลาพิเศษนะ โอ้โห ยาก มีความยากขึ้นไปใหญ่นะฮะ ครับ โมลิต โมลิต หนีมา หนีมา เอาละครับ เปิด ติด ซันโตสจูเนียร์โมงมา สุเชา ยิงอาโนนามอลเลอร์สักไม่ได้ คิมฮีกัน เป็นหน้าเป้าเหมือนเกมที่แล้วนะ ครับ ดิโอโก้พลิก พลิกแล้วไปต่อ โดนทำฟาวครับ ดิโอโก้หลุยส์ซานโต จังหวะนี้ครับ เข้าช้านะครับ
It's a good opportunity to
มายิงฟรีคิกไม่เก่งนะครับ ผมนะ
will take this.
ไม่เป็นไรครับ
Capitalising well within shooting range.
ยิงโอ้โห ติดกำแพงครับ รับสุเชา เปิดไป โอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตูครับ โนดองกึน เอาซันโตสจูเนียร์ผู้ทำประตูแรก หนีสุลีแล้วข้ามฟากมา ควันยูฮี โควันชา
Now the pass.
คอนฮุนชัง
His foot in there.
อันเดรสตุนเยส อานนท์ ยาวไปหน่อย ไม่ได้ครับเปิดมาติดอันเดรสตุนเยสโมลิตเล่นโกซุนกิเอาไว้ซุลี ใคร ต่อมาให้ซุลี ซุลีจะให้ต่อไม่ได้
To safety.
โกซุนกิ แล้วโอ้โหหนีมา
Entirely
ชุนฮง
their outcome.
ลูกนี้ชุนฮง อ่านผิดขออภัยนะครับชื่อภาษาเกาหลี
Into some space.
ไม่ใช่ภาษาเกาหลีครับเป็นตัวอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษแต่ว่าเป็นเกาหลีนะฮะชื่อเกาหลี แล้วเปิดมาการฮีคิม แม่ซูวอนนะครับมีต่างชาติแค่คนเดียวคือซันโตสจูเนียร์ในกองกลางนะครับยืนคู่กับอียองแล
Pencil over a quick service like that, so difficult to defend
เดียโก้ รับให้ไคโอพลิกได้
Worst
แล้ว
this instance.
ไคโอยังหนีมาแล้วโอ้โห เคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับครับจบครึ่งแรกครับเป็นสุวรรณครับที่ นำบุรีรัมย์อยู่1-0ครับเราไปต่อกันในครึ่งหลังนะครับ ไคโอ ต่อที่สุชาว เดียโก้ ไคโอทำชิ่งไม่ได้ครับสุชาว มากรวิทย์นามวิเศษซุนกิ
Should they
สุชาว
I think they can find a way back.
อานนท์ให้กับโมลิต แล้วแทงต่ออานนท์ซ้ายเปิด ติดควันฮีจู ตอนนี้ผมเริ่มอ่านชื่อมั่วๆแล้วนะครับอ่านสลับกันบ้างไคโอโยนมาสุลีโอ้โห
Feeling
มงโอ้โหออกหลุดออกนอกกรอบไปครับโนดองกึน
In the right position.
จะเปิดขึ้นหน้าไป
Defence was pretty fortunate to
ควารุนชัง
that episode. It should have been much worse.
นี่แล้ว คิมฮีกัน
Getting a lot of men
ติดกรวิทย์นามวิเศษ
They know that this is an important time for them.
แล้วโอ้โหบอลหลุดมายังติดกรวิทย์นามวิเศษเอาแล้วครับ โมลิต
Just stood firm.
สุลี โมลิต ไคโอไม่ได้ครับ อ้าวเข้าทางดิโอโก้หลุยส์ซานโต ดิโอโก้ต่อไปอานนท์
What he wanted.
แล้วไคโอครับไคโอเข้าในไปสุลีโอ้โห มา ยิงออกไปครับ2รอบแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรครับ
Second until it was today it was on target. He got lucky.
ยังมินซัง เปิดลูกนี้ติดกรวิทย์นามวิเศษครับสุชาวโดน หัวพันอยู่ แล้วจ่ายพลาดเอง
In the end, they were thwarted before they could They get into the final third.
ติดกรวิทย์นาวิเศษไม่ฟาวกลับมาศิวรักษ์ เล่นอารับบิวอัพ
There's a lot of
อันเดรสตุนเยส
Certainly see that.
ตุนเยสให้โมลิด
The game
ติด
more out wider
โมลิด
run through the middle.
เดียวโก้ออกไปอานนท์เปิดไปไคโอมงโอ้โห วันนี้ครับโอกาสครอสจากด้านข้างนะครับ เอาครับขออนุญาตเปลี่ยนตัวสักครู่นะฮะ
Box, everyone's
เอาสุภโชคลงนะฮะ แทนอันเดโมลิดนะฮะ เอาชวัตวีรชาตินะลงตรงนี้นะครับ งั้นเอาชวัตวีรชาติเป็นกลางลุกครับสุภโชคเล่นทางซ้าย เอาตัวจี๊ดลงมาครับ2คนครับแทนอานนท์และอันเดรโมลิด
Be a change.
เอาละครับ โนดองกึนจะเปิดยาวขึ้นหน้าไป ดวลกับสุชาวได้อ้าวดิโอโก้ ไคโอเล่นกับดิโอโก้ หนีไปดิโอโก้ให้ซ้ายของไคโอติดเซฟครับโอ้โห เริ่มมาบุรีรัมย์ สุวรรณก็ ลงไปเล่นเกมรับแล้ว สุภโชคขวายิงโอ้โห ลงมาสัมผัสแรกนะฮะยิงจากลูกยิงจากแถว2อ๋อเป็นติดเซฟครับขออภัยไม่ได้ออกหลังนะ เฉาเปิดมาเอ้าแล้วกูหูยปัดไว้ โอ้โหการฮีคิมดวลกับณัฐพลมาลาพันธ์กระเด็นเลยครับณัฐพล แล้วอารับชวัตวีรชาติมาดิโอโก้ หนีมาไคโอ โอ้โห ถือว่าแนวรับยังทำได้ดีกรวิทย์ติด การฮีคิม ช้าง สันโตสจูเนียร์ผู้ทำประตูแรกติดโกซุนกิ แล้วอารับมีพื้นที่ให้เล่นชวัต ดิโอโก้ชวัต ต่อมาสุภโชคเข้าในไปดิโอโก้โหยังติดแล้วลูกนี้
It was just as though the defender was on hand to help him up.
อ้าวแล้วระวังครับหลุดมาลูกนี้พลาดครับวิ่งเลย เปิดไปแถว2กันฮีคิม สุลีต้องทิ้งไปอ้าวกลายเป็นดีไคโอชาววัตต่อมาดิโอโก้ ครับดิโอโก้ ยังไปต่อได้ ติดควอนฮีจู เปิดชั้นแลบเข้าทางสุชาว แม่ติดเหมือนกัน แล้วโอ้โหออกมาตรงนี้ เปิดติดกรวิทย์นาวิเศษ เปิดลูกนี้ศิวลักษ์ออกมาชกครับสุลี แบบบวกกัน โอ้โห แล้วโอ้โหเกือบไปครับเสียวเลยครับมาโอ้โห
Peter will be kicking himself for not taking pressure off.
เอาโชดองกึนลงมาแทนกันฮีคิมนะครับไคโอ ชาวัต มาโหเปลี่ยน ดิโอโก้ ให้ ไม่ได้ครับมาสุภโชค
Away from immediate
จ่ายเข้าในไม่ได้อันเดรสตุนเยส ซันโตสจูเนียร์ติดสุลี
Really alert to the danger.
ต้องใจเย็นๆครับกรวิทย์นาวิเศษ ให้ สุภโชค ดิโอโก้อาครับออกมาจังหวะนี้สุภโชค โอ้โห ติดครับ ชาวัต ต่อมาสุลีไม่ได้ครับโอ้โห
Who's going to make this
เปิดขึ้นหน้ามายังเก็บได้โกซุนกิ ชาวัตดิโอโก้ ไคโอสุลี สุลีโอ้โห ยังไม่ได้ครับอาครับติดกรวิทย์บุรีรัมย์ กดดันหนักชาวัต ให้มาดิโอโก้ต่อไคโอดิโอโก้ขวา ขวาลูกนี้ยังติดอยู่ครับโอ้โหครับกรวิทย์นาวิเศษ กรวิทย์ให้ชาวัต ต่อไปดิโอโก้เปิดไปไคโอโอ้โหชนเสา มาชนเสาครับ แล้วโอ้โหจบเกมครับเป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับตกรอบนี้นะครับ จอดอยู่แค่รอบ16ทีมนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทั้ง8 episode ที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้ไปต่อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา ให้ความสนใจและรับชมกันนะครับ ไว้ทำ episode ไว้ จะ ทำมาเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามา รับชมกันนะครับ ใครชอบอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ฟุตบอลสเตชันสถานีฟุตบอลด้วยครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ